ศึกชิงเห็ด
นี่เด้อนี่
โอ้ยเห็ดเผาะจ้ามื้อนี้มาเก็บเห็ดเผาะนะคะ รอบนี้มีดอกใหญ่บ่ใส่เบิ่งแน่ดอกใหญ่บ่เออรอบนี้ยังดอกใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะ
มันยาหันตีเนาะ
เออ
มันเคลียร์ลง
มื้อนี้กันมากัน3คนนะคะ
เออเคลียร์ของกูแล้วว่ามันราคาแล้วเขาก็เลยเก็บบัด
นี่ อ๋อได้ดอกหนึ่ง
เออมันต่อถ้ามันต้องเอาเสียม
เออ
เพื่อขวดนะเฮาก็สิ
ดอกหนึ่ง
โตก็สิเห็นอยู่ดอกสองดอก
อ๋อ
มันสิว่าแม่เห็น
นี่นะคะ เห็ดเผาะหนังนะ โอ้ยเจออีกแล้วจ้าเจออีกแล้วอ่ะเก็บเลยค่ะอู้ยตอนซ่อนเนาะ ดอกใหญ่แน่รอบนี้ดอกอ่อนๆเลยใส่เข้าเบิ่งดู นี่ มา เอานี่ เฮ้ย
โหดมันอยู่ใต้
นี่นะโอ้ เต็มเลยนะ
อ้าวตัวนี้ผัดขาด
อ๋อ ขาดซับ
ขาดแล้วตัวนี้มันอยู่หิน เออเธอเสียหาหมูมันเหรอ
นี่ได้อีกแล้วจ้ะหนึ่งดอกดื้อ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 
นี่เธอนี่ โอ้
นี่จ้ะโอ้
มาแม่นี่มาพี่แม่เออ
เออแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้นี่ซ้ำดอก
เธอมาพี่ บัวแม่
นี่ใส่ใส่ใส่วู อุ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วใส่ใส่ใส่เคลียร์เลยค่ะเคลียร์เลย
กวดเลยกวดเลย กวดเลย กวดเลยนางกวดเลย โหดอกเล็กไม่เอาเลย อันนี้นี่มาพี่นางพี่
โอ้ยกองเอเล่อยู่จ้ะ นี่ค่ะ โอ้
เอาอีกเลยได้สองดอก
จ้ะเก็บเลย
บ่เอาแม่น
นี่
ดอกไม่น้อย มันบ่งามเลยเจ๊
กองเอเล่อยู่จ้ะ กองเอเล่อยู่มองแห้งบ่ได้
ติดมัน เชื่อแล้วดอกเขาน้อย น้ำเธอเบิ่งแน่นี่น้ำ เห็นดูน่ะกูบ่เห็นได้เฮ้ยดอกน้อยเห็นก็ได้ เอาบ่เกี่ยวบ่เห็นได้เนาะ เอาพวกเธอเขี่ย
นี่
บ่เกี่ยวบ่เห็นบ่เกี่ยวบ่เห็นเกิดมันดอกน้อย
ดอกทอ
นั่นเห็นบ่ดินมันดำ ดินมันดำ ของเธอเอาหัว
นี่นี่นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
เออมันดินดำเอา
นี่ โอ้ อีกดอกหนึ่งนะ โอ้ย นี่ค่ะ สองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง อู้ หมานหมาน มื้อนี้หมานหมาน โอ้ ตัวนี้เขี่ยหลุดออก ดอกบักใหญ่หนึ่งค่ะ มื้อนี้ โอ้ย ได้ดอกใหญ่คัก นี่
นั่นน่ะเป็นวงไหน
ดอกเบิ่มเลยนะ ดอกเบิ่มเลย นี่จ้าพี่น้อง โอ้ย แกะบ่ได้นะ ต้องใช้ นี่ กระจองนะคะ โอ้ เห็นอยู่ นี่ค่ะ นี่ นี่ สี่ นี่ อันนี้ดอกเบ้อเริ่มเลยนะ นี่อีกดอกหนึ่ง
ก็เห็นเห็ดว่ะ
นี่ สองดอก
นี่แต่คนถาม
มากับคุณน้า หน้าคนสวยคือเก่า ใส่ได้อยู่บ่เห็ด ได้ <laughs> มันเขาเจ้ามาหาหลายเนาะ
นี่เขี่ยไปก็บ่เห็นเลย
เป็นฮอยเขี่ยนะจ๊ะ
แตนเด้อ
เนี่ย ป่าแบบนี้นะ มาหาเห็ดกันค่ะ
ป่าเพ็ก ป่าเพ็กตำ
แล้วแม่ไอ้ได้ ทั้งข่อยได้ซ้ำนี่
ได้หกหน่วย
โอ้ย มีจักดอกเนาะตรงนี้ มีหนึ่งดอก สองดอกน้อยๆ
บ่เห็นเห็ดสิ บ่เห็น
เขี่ยออกมากองขอลอยพอดี นี่ค่ะ นี่ โอ้ย ไหนล่ะ อ๋อ นี่ไงดอกนี้ นี่ โอ้โห แมงบ้องกือ เอาแมงบ้องทิ้งด้วย อุ้ย คือว่าย่าน อุ้ย นี่ เออ อู้ เอา บ่แม่น เบิดแล้วเตะ
มันคือมัน
เบิดแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โห อ่ะ อ่ะ เก็บ โอ้โห เยอะมากเลย กองเอเล่อยู่ นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ ตรงนี้เนาะ นั่นๆๆ เก็บเลยค่ะ
เอา เอา
เก็บมือฉมังมาก
ไปเบิด
นี่ เอา เอา เกี่ยวก่อน เก็บ เก็บ เก็บ
นี่ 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 เอา
ดอกเดียว ได้หมด เขี่ยวมาเจอพอดีเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย หมานอีกแล้ว สามดอกป่ะนี่ สี่ ห้าดอก ดอกใหญ่บ่รอบนี้ เออ อ่ะ โอ้
โอ้ย
งามงามงาม มีแต่ดอกใหญ่ๆ
โอ้ย เอาไหม
เอาเลยค่ะ อู้
พูดข้าแต่จะบอกให้เขามา พูดมา
โอ้โห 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 โอ้โห
นี่ไงแบบเนี้ย
เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ได้นะ ดอกเนี่ย ดอกอีตุหมูบหนาว่านะ
เขียนให้อีกนิดหน่อย หน่อยมันก็บ่มี ว่าบ่
ใส่ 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 ใส่ขยาย
ก่อน
ตรงไหนอ่ะ
ก่อนสิ
โอ้โห
เอาเลยบ่ โอ้ย เหยียบแตก
โอ้ย เหยียบน้ำ
ว่าแม่นเขาบ่เธอ
เหยียบ
อยาก
มือฉมัง บ่ได้บ่
มือ
นั่น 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 โอ้ เก็บ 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 มือฉมัง มือฉมัง กิ้งกือจ้า กิ้งกือ เขามาหากินเห็ดนะเนี่ย กิ้งกือป่า
มันตัวรู้มากมันจะหัน
มึงเนี่ยจ้ะ มาสามคนหมานอยู่ผู้เดียวได้สิเต็มกระสอบ <laughs> มือฉมังนะเนี่ย
ตาดีบ่ติ เอาอยู่นี่มาตอนถ่ายถึง
อันนี้ โอ้โห มือฉมัง โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว
ไปอีกติ ไปไวๆ
ผู้ลังคน เกิบขาด ไหนเบิ่งแน่เกิบขาดอ่ะ ยังแต่ถุงเท้า เกิบแต่
จริงนี่ก็จริงนึงก็บ่ได้ถิ่มได้ที่ไหนมัน ว่าใส่เกิบบูท บ้านใส่เกิบบูทนั่นล่ะมัน
บอกแล้ว อย่าผิดกันกับผัว <laughs> เกิบบูทก็ลืม
ลืมนี่ล่ะ เกิบก็บ่มี มาเหยียบเห็ด
เขาเจ้ากำลังหาเห็ดอยู่จ้า บึ้ง มาหลายปานว่ามาเอาบุญ
โอเคแล้ว โอเคแล้ว เกียร์ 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 กูสิญาติ กูมีหลายหาม
โอ้ ใส่ละ เอา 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 บาดนี้ เอา เอา ศึกชิงเห็ด กักกัก โอ้
กูบ่ปาก ถ้ากูปากก็ยังได้อยู่ เดี๋ยวว่ากูจะอัก
โอ้
มันดีเลย
โอ้ พี่น้องจ้ะ โอ้ย โอ้ย
พ่อเห็นน่ะ พ่อเห็นหลาย พ่อได้ญาติกันเห็นสิ
เห็ดอีกแล้ว เฮ้ย เห็ดอีกแล้ว สี่ดอกกันนะ เฮ้ย เห็ดอีกแล้ว เห็ดอีกแล้ว นี่ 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 ถ่ายคลิปอยู่ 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 เอา เอา ถ่ายคลิปอยู่
เอาคนถ่ายคลิปเนาะ นี่ นี่ มา มาเลย
โอ้ย ม่วน ม่วน
ไม่ให้เลยนะ
อ่ะ เอา เก็บเลยค่ะ
เก็บเลยนะ
เก็บ เก็บ ปะทู โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ
นั่น โอ้โห ไปถ่ายน้ำมีเสียนะบัดนี้
เอาเบิดก่อนนะแม่
โอ้ย
อย่าฟ้าว
สวยจัง สวยจังเลยค่ะ
หมดยัง เคลียร์ยัง
เสียงงาม
โอ้ โอ้
เอาไหม
เก็บเลย เออ มือฉมัง บอกไทย คนไทยเนาะ
ตรงนี้เยอะนะคะ
เออ ตรงนี้เยอะนะ
ตรงนี้มันเยอะ
เอา เอาเลย
เอาเลย เก็บเลย มันแต่ดอกใหญ่ๆ
โอ้ย
ถ่ายแล้ว
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
โอ้ย
เอาเลย
เยอะแยะ
อีกสามดอก สามดอกยาย เอาสามดอก ยาย สามดอก
ยังเลย
สามสี่
ตัวนี้จะเก็บให้ลูกน้องได้นี่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เอาลูกน้องเอาไปเลย
โอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะ เอาใส่ ใส่ข้อง โอ้ย ลูกพี่ดีมาก
ใส่ข้อง
อีหยัง อีหยัง ได้สองดอกแล้วบ่ ตัวดอกใหญ่ ลูกพี่ข่อยคือหมานแท้มื้อนี้ หาต่อ หาต่อ
สัตว์ที่น้องแม่ อย่าเอาแมงมุมคือไปอีกเด้อ
เป็นไดจ้ะ
อย่าเด้อ
เบิ่งให้เบิ่งเขาเจ้าเด้อ เขาเจ้าได้
แม่ หยาดนำขาหลานเด้นี่จังใดนี่ โยขาหลาน หลาน
อันนี้ของแม่อ้าย
หลานเหยียบไว้
มัวแต่ถ่ายคลิปนะ
น้อง
หลานตายบ่
ได้อยู่บ่ผู้ประมาณ 2 โลนี่นะ
น้องตายบ่ โอ้ย เอื้อยกูดอกใหญ่เฮ้ย
เพิ่นกำลังโซเลกัน
นี่เอื้อยกูมาเนี่ย เอื้อยพุ่น เอื้อยมันไปญาติ
ใส่เบิ่งแน่ดอกไง
เอาดอกไง
เอาแต่เอาออกมาเบิ่ง
เอื้อยกูนี่ญาติเอาอยู่นี่ เอื้อยกูนี่
เอื้อยเจ้าญาติอยู่ไส
ญาติข่อยอยู่ตีนนี่
โอ้ย ตายเอื้อยแน่ เบิ่งแน่ เอื้อยใส่เกิบเบิ่งแน่ เอื้อยบ่มีเกิบ เอื้อยมีเกิบข้างเดียว
น่ะมันบ่ทันได้เฮ็ดอยู่บ่
เกิบขาด
ถิ่มแล้วมันยังเอามานำอยู่
กูว่านั่น